มาออกแล้ว ขณะนี้
รถพยาบาลรับผู้ขี่หน้าซองสตาร์ทด้วยค่ะ รถพยาบาลรับผู้ขี่ที่ตกม้าที่หน้าซองสตาร์ทด้วยค่ะ
ขณะนี้ที่โค้งป้าก้ามูตองเป็นตัวนำ ลากมาตาขณะนี้ที่โค้งป้าก้าลากมาตาเป็นตัวนำแล้ว ดาวทองเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปด ดาวทองเป็นตัวนำลักมาตาเป็นตัวที่สอง นันทินีที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด ดาวทองเป็นตัวนำติดตามด้วยลักอมตะนันทินี ถัดไปเป็นนาทีเดียวและบัวขาว ที่ป้ายหกออกทางตรงดาวทองเป็นตัวนำ นันทินีเป็นตัวที่สองบัวขาวที่สามนาทีเดียวที่สี่และอมตะที่ห้า ขณะนี้ดาวทองเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยนันทินี บัวขาวนาทีเดียวและนาราพัฒน์ มาออกแล้ว ขณะนี้
รถพยาบาลรับผู้ขี่หน้าซองสตาร์ทด้วยค่ะ รถพยาบาลรับผู้ขี่ที่ตกม้าที่หน้าซองสตาร์ทด้วยค่ะ
ขณะนี้ที่โค้งป้าก้ามูตองเป็นตัวนำ ลากมาตาขณะนี้ที่โค้งป้าก้าลากมาตาเป็นตัวนำแล้ว ดาวทองเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปด ดาวทองเป็นตัวนำลักมตาเป็นตัวที่สอง นันทินีที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด ดาวทองเป็นตัวนำติดตามด้วยลักอมตะนันทินี ถัดไปเป็นนาทีเดียวและบัวขาว ที่ป้ายหกออกทางตรงดาวทองเป็นตัวนำ นันทินีเป็นตัวที่สองบัวขาวที่สามนาทีเดียวที่สี่ และอมตะที่ห้า ขณะนี้ดาวทองเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยนันทินี บัวขาวนาทีเดียวและนาราพัฒน์